ข่าวเที่ยงช่วงนี้นะคะมาติดตามภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีกันต่อค่ะนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลตามโมเดลประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ค่ะและตามนโยบายประชารัฐในการพัฒนาเศรษฐกิจและพบปะกับประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ที่มารอรับฟังนโยบายเป็นจำนวนมากบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะติดตามกับคุณปฏิพัฒน์เข็มทิศรายงานสดจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะเชิญค่ะ
ครับมาติดตามภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการเดินทางลงพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับล่าสุดนะครับต้องบอกได้ว่าพี่น้องชาวร้อยเอ็ดครับดีใจคักหลายครับหลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับได้เห็นชอบในหลักการการขับเคลื่อนพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ดตามโมเดลนะครับร้อยเอ็ด สี่จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะได้เดินทางเข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลกับหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดซึ่งทางจังหวัดร้อยเอ็ดนั้นได้เสนอยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจด้วยโมเดลร้อยเอ็ด สี่จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง โดยนายอนุสรณ์แก้วกังวานผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้นำเสนอยุทธศาสตร์เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคเศรษฐกิจของจังหวัดให้สามารถนำไปสู่ภาวะที่เอื้อต่อการสร้างรายได้สร้างโอกาสและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชาชนนะครับทั้งนี้สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของจังหวัดร้อยเอ็ดในปัจจุบันถือได้ว่าขาดพลังในการขับเคลื่อนซึ่งภาคการเกษตรที่เป็นรายได้หลักของพี่น้องประชาชนนั้นไม่แข็งแรงเพราะเป็นระบบของ
ค่ะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะในความขัดข้องถ้าเกิดว่ามีสัญญาณเมื่อไหร่จะมีการรายงานให้ทราบจากที่ร้อยเอ็ดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะจากคุณปฏิพัฒน์ด้วยค่ะ